อันนี้คือแนะนำนะครับสามารถทานได้นะครับมาม่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทานไม่ได้นะครับแต่ว่ามีการใส่ อะไรเข้าไปนะครับให้มันมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับวันนี้ผมมาแนะนำเมนูง่ายๆอีกแล้วในรายการแตกเลือดนะครับ EP 7 แล้วนะครับผมวันนี้คือเป็นเมนูแบบโคตรง่ายนะคือเป็นเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับที่สามารถที่จะทานได้แต่ก็ไม่แนะนำให้ทานบ่อยอยู่ดีนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเพื่อนๆไปเลือกเอาได้เลยนะครับตามชอบเลยแต่ว่าให้ไปเลือกที่มันแยกกันระหว่างเครื่องปรุงกับน้ำมันนะครับผมเพราะว่าวันนี้ที่เราจะทำกันเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำมันนะครับเราจะเอาซองน้ำมันเนี่ยทิ้งเลยใช้แค่เครื่องปรุงกับมันแล้วก็เส้นนะครับมันจะลดแคลอรี่ลงได้เยอะมากนะครับผมคือวันนี้เนี่ยมาม่าเราจะไม่ได้กินแค่มาม่าเปล่าๆนะเพราะงั้นมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้สารอาหารที่ครบหรือเพียงพอนั่นเองเพราะว่าในเส้นเนี่ยมันจะให้แค่คาร์โบไฮเดรตไขมันนิดหน่อยแล้วก็เป็นโปรตีนนิดนึงนะครับเพราะงั้นเราต้องเสริมพวกสารอาหารอื่นเข้าไปโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ซึ่งวันนี้ผมจะเสริมเป็นไก่นะครับ โอเค ประมาณนี้150 กรัม แล้วผมก็จะมาหั่นเป็น ชิ้นบางๆนะครับเพื่อให้เราทานง่ายนิดนึง โอเคไก่เสร็จ150 กรัม ประมาณนี้โอเคต่อไปเตรียมผักต่างๆนะผมใส่เป็นบรอกโคลีนิดหน่อยนะครับแล้วก็ผักกาดขาวอีกนิดนึงนะครับ ผมบรอกโคลีเนี่ยเป็นผักที่ผมชอบเพื่อนๆก็ใส่ผักตามที่เราชอบได้เลยนะครับอะไรก็ได้เนาะ ทำง่ายๆ ต่อไปเป็นผักกาดขาวผักกาดขาวนี่ก็ ใส่แค่นี้พอ โอเคมาเรามาเตรียม คือมันก็ทำแบบมาม่าปกตินะครับแต่ว่าให้เราเน้นใส่พวกสารอาหารอื่นเข้าไปเยอะๆหน่อยครับอย่ากินแค่มาม่าเปล่าๆนะครับผมนี่ครับที่ผมกินโจกินเป็นรสนี้เป็น รสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ เนี่ยผมเอาแค่เส้นมันนะครับแล้วก็มันมีซองผงเครื่องปรุงรสมันแล้วก็เป็นน้ำมันนะครับน้ำมันเนี้ยเราทิ้งเลยเราจะแค่ซองผงปรุงรสก็พอคือในนี้มันจะให้แคลอรี่น้อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกรสชาติแล้วก็เป็นโซเดียมมากกว่านะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมาม่าเนี่ยถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ว่าพยายามทำให้มันแบบนี้ให้มันมีความหลากหลายของสารอาหารนิดนึงก็ที่สำคัญคืออย่ากินบ่อยมากครับเพราะว่าอาหารพวกนี้มันเป็นอาหารที่แปรรูปมาแล้วมันสามารถเก็บได้นานพวกนี้ของพวกนี้มันจะไม่ใช่ของสดซึ่งมันก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพขนาดนั้นนะครับแต่ว่ากินได้ไหมกินได้นะเพราะว่ารสชาติมันอร่อยส่วนตัวผมก็ชอบผมจะกินมันประมาณสัปดาห์หนึ่งครั้งหรือบางที2 สัปดาห์ครั้งนะครับผมสำหรับมาม่าโอเคไปเราก็ใส่พวกไก่ไปก่อนนะครับให้มันสุกก่อน ไปครับต่อไปใส่ไข่ลงไปนะ
นั่นแหละไอ้กู มีอะไรใกล้กัน ใส่นี่เลยเอามาลงมาเลย
โอเคต่อไปใส่เส้นลงไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ใส่ผักลงไปต่อเลย เพราะบรอกโคลีเนี่ยจะสุกช้านิดนึง หลังจากนั้นก็รอครับรอนิดนึงให้สุกก็คือมาม่าปกตินะทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าหลักๆของ คลิปนี้เนี่ยคือเลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มันแยกเครื่องปรุงกับน้ำมันออกจากกันเราจะได้แยกแคลอรี่ออกมาได้นะอย่างเช่นที่ผมกินเนี่ยห่อนี้เนี่ยมันเป็นห่อใหญ่ทั้งห่อจริงๆแล้วเนี่ยให้แคลอรี่อยู่ที่420แคลอรี่แต่พอแยกน้ำมันออกไปเนี่ยเหลือแค่300แคลอรี่นะแคลอรี่หายไปถึง120แคลอรี่แล้วก็อย่างหนึ่งคือให้เราเนี่ยเพิ่มสารอาหารอื่นๆเข้าไปโดยเฉพาะเนื้อสัตว์เพิ่มเข้าไปเพิ่มโปรตีนนะครับใส่ไข่ใส่ผักอะไรต่างๆมีคุณค่าสารอาหารมากขึ้นนะครับ โอเคเรียบร้อยสุก ว้าว หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะครับก็ใส่ให้หมดเลยแหละ คือรับรองว่าคือสีเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกับเวลาเราใส่น้ำมันเข้าไปนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ารสชาติอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะ มันก็ยังรสชาติที่แบบคล้ายๆเดิมนะครับผม เรียบร้อย ปกติโอเคมาดูเรื่องของแคลอรี่กันดีกว่า แคลอรี่ทั้งหมดนะครับที่ผมใส่ไปนะครับก็คือมันเท่ากับอันนี้เป็นมาม่าห่อใหญ่ก็คือเท่ากับมาม่า 1.5 ห่อนะครับผมก็คือเฉพาะเส้นอย่างเดียวนะพลังงาน300แคลอรี่นะครับผมแล้วก็อกไก่150กรัม165แคลอรี่แล้วก็มีไข่1ฟองเป็น90แคลอรี่นะครับแล้วก็มีบรอกโคลีเกือบ100กรัมนะครับประมาณ10กว่าแคลอรี่เองรวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ580แคลอรี่นะซึ่งพลังงานโอเคเลยมื้อนี้เนี่ยโปรตีนอยู่ที่52กรัม fat 13กรัมแล้วก็คาร์โบไฮเดรต60กรัมครับรวมถึงไขมันเนี่ยก็มาจากไข่แล้วก็ในเส้นมาม่านิดหนึ่งนะมันจะมีน้ำมันนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็โปรตีนเนี่ยมาจากไข่แล้วก็อกไก่ถือว่าได้สารที่แบบเยอะมากๆครับอันนี้คือแนะนำนะครับสามารถทานได้นะครับมาม่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทานไม่ได้นะครับแต่ว่าให้ทำออกมาประมาณนี้นะครับมีการใส่อะไรเข้าไปนะครับให้มันมีประโยชน์มากขึ้นนะครับแล้วก็แยกน้ำมันออกจากกันเพื่อลดแคลอรี่นะถือว่าเยี่ยมมากก็แนะนำว่าอย่ากินบ่อยนะครับอย่ากินทุกวันสัปดาห์หนึ่งสักครั้งหนึ่งหรือ2สัปดาห์ครั้งเนี่ยกำลังโอเคนะครับพอเราได้รับรสชาติของเครื่องปรุงของมาม่าเนี่ยให้เราแบบได้หายยากค่อนข้างแนะนำนะเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมแนะนำอยู่แล้วให้ทานแบบเรียกว่าอะไรของค่อนข้างที่จะดีต่อสุขภาพประมาณ 80% และ 20% เนี่ยก็มาทานสิ่งที่เราชอบนั่นเองนะครับผมจะ balance ชีวิตกับการกินการออกกำลังกายทำให้ผมเนี่ย enjoy กับการกินแล้วก็รักษารูปร่างที่ดีได้นะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์และเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย